สวัสดีค่ะ มีรถกระบะยกสูง ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Hilux Vigo นะคะเครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง ค่ะ เป็น smart cab นะคะ cab เปิดได้สะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ มีแต่งเครื่องเสียงมาด้วยค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน บาทเองนะคะ คันนี้ยกสูงแต่งครบเลยนะคะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นตัว E นะคะ สองจุดห้า E Vigo Champ ค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ รายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะ smart cab cab เปิดได้เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ แนะนำไปรถคันนี้เลยนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ เครื่องยนต์ สองจุดห้า E เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ